เราไปแค่ 17 คน
We travel 17 players.
ไปเพื่อที่จะเอาแต้มกลับมาไปเพื่อที่จะชนะ
And we go there for victory.
นี่คือโอกาสที่จะเรียกศักดิ์ศรีความเชื่อมั่น
This is our chance now
ของแฟนบอลกลับมา
to bring the confidence back for the fan also.
บุรีรัมย์อยู่ด้วยระบบของ บุรีรัมย์
But Buriram will stay as a team, as
ไม่ว่าจะ
system.
เหลือผู้เล่น
Doesn't matter how many players we have left,
เท่าไหร่ กี่คน ตราบใดที่ลงไปในสนามต้องสู้ด้วยศักดิ์ศรีของบุรีรัมย์ถึงเวลาที่จะต้องเรียก
but we play.
สมาธิกลับคืนมาถึงเวลาที่จะเรียกความมั่นใจให้กับแฟนบอลกลับมา
So it's time to concentrate and bring confidence back to the fan.
นี่คือโอกาสของเรา
This is our opportunity.
ไปเพื่อสร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นของแฟนบอล
นี่คือครับ pressing ตลอดเวลาออกบอลให้เร็ว ไม่ได้ยินเสียงนกหวีดจะหยุด เล่นตลอด 90 นาที มีสมาธิตลอด 90 นาที เล่นแทนตัวแทนของประเทศไทย ทั้งประเทศ ตั้งสมาธิด้วยกัน1 2 3
The ball is swept in, and this is the equaliser for Buriram United.
Oh, beautiful goal from Buriram United.
อีก 5 แมตช์เนี่ยขอให้บุรีรัมย์ทำเต็มที่เพราะว่ายังไงกู12ก็เชียร์บุรีรัมย์เต็มที่
กองเชียร์ก็จะอยู่เป็นกำลังใจให้ทุกแมตช์
ก็จะเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้สู้ต่อไปครับ
อยากให้ทุกคนทำเต็มที่ค่ะครู12ก็จะเชียร์เต็มที่เหมือนกันค่ะ
สู้ๆครับผม อย่ายอมแพ้
สู้ๆ